สวัสดีครับวันนี้ Youteban Studio ก็จะมาเล่านิยายเรื่องอยู่ ขออภัยครับนักรบเลือดมังกรลิลลี่นะครับ วันนี้ก็ ตอนที่ 10 แล้วนะครับมีชื่อตอนว่า ระบำอสรพิษเพลิงยังไงก็ไปฟังกันเลยนะครับผม กลาส เปลวเพลิงที่พ่นออกมาจากปากของมังกรลมกดครอบคลุมเป็นวงรัศมีราว10 เมตรอาบพวกเขาไว้ในทะเลเพลิงกลาสไฟของมังกรลมกดลามเลียลายล้อมร่างของนักรบทั้งสี่แต่เกราะน้ำแข็งที่ปกป้องพวกเขาอยู่และปราณนักรบของพวกเขาทำให้นักรบทั้งสี่ยังต้านทานความร้อนอยู่ได้ ขณะที่ หญิงสาวที่เป็นขมังธนูจากจุดนี้นางปักหลักอยู่บนตัวกริฟฟินและบินขึ้นฟ้าพาดธนูเตรียมยิง กระทิงเหล็กดูดเลือดยืนอยู่ที่นั่นเหมือนกำแพงเหล็กคอยปกป้องนักเวททั้งสองเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ในตาของนางเต็มไปด้วยประกายเยียบเย็นและมือของนางมั่นคงเหมือนหินพอกริฟฟินอ้าปากมือธนูก็ยิงธนู3ดอกเรียงกัน เป้าหมายก็คือจอมเวทลึกลับที่อยู่บนหลังมังกรลมกดวืด หางที่เหมือนกับแส้ของมังกรลมกดหวดใส่ราวสายฟ้ายังมีความเร็วมากกว่าธนูเสียอีกในพริบตาเดียว มันหักทำลายลูกธนูที่มือธนูยิงออกมาครั้งละ3ดอกจนหมดสิ้นทันทีหลังจากนั้นมันฟาดหางใส่นักรบ4คนที่กำลังโจมตีเข้ามาเสียงวีดหวิวจากหางที่แหวกอากาศทำให้มีสีหน้าของนักรบทั้งสี่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วพวกเขาพยายามกระโจนถอยหลังเหมือนลิงแตกตื่นแต่หางมังกรมิได้เคลื่อนที่ในแนวตรงอย่างเดียวมันแกว่งไปมาและมีวิถีโค้งแปลกประหลาดไม่ตายตัวโครมหนึ่งในสี่นักรบหลบไม่ทันถูกหางมังกรหวดเข้าที่เอวเกราะน้ำแข็งป้องกันและพลังปราณยุทธถูกกระแทกสลายหายไปในพริบตาพอมันสะบัดหางเล็กน้อยหางนั้นก็ม้วนรวบตัวเข้าไว้แน่น ลุก นักรบผมแดงที่อยู่ข้างๆเขาตวาดลั่นด้วยความโกรธตาของเขามีแววเจ็บปวดไม่ลุกร้องโหยหวนขวัญผวาเพียงแค่สะบัดหางครั้งเดียวหางมังกรได้โยนลุกเข้าไปหาปากมังกรลมกรดมังกรลมกรดอ้าปากจนเห็นหลอดคอสีแดง มันเคี้ยวกรวบทันทีเสียงกรามกระทบกันน่ากลัวสิ่งสุดท้ายที่หลุดรอดออกมาก็คือเสียงโหยหวน พื้นขากรรไกรร่างที่ดูเหมือนฟันเลื่อยของมังกรลมกด มีร่างของลุคที่ตอนนี้กลายเป็นเศษเนื้อสับ ขาที่เปรอะเลือดครึ่งท่อนกระเด็นหลุดออกจากปากของมังกรลมกดร่วงลงบนพื้น ท่อนกระดูกสีขาวโผล่พ้นออกมาจากขาครึ่งท่อน อย่ามอง ฮิวแมนปิดตาลิลลี่ไว้ ภาพนั้นเป็นฉากนองเลือดสยดสยองเกินไป แม้แต่ผู้ใหญ่เต็มวัยเมื่อเผชิญกับภาพน่าสยองเป็นครั้งแรกก็คงตื่นตระหนก ลิลลี่เป็นแค่เด็กอายุ8 ขวบ แต่สายเกินไปเสียแล้ว ลิลลี่เห็นทุกอย่างหมดแล้ว แหกแหก ลิลลี่รู้สึกเหมือนกับว่าหัวใจของเขากำลังถูกก้อนหินยักษ์บีบอัด เขาหายใจอย่างยากลำบากและเริ่มจะหอบ ในสายตาของเขา เขานึกย้อนถึงภาพที่บุรุษหนุ่มชื่อลุคถูกกินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท้องของเขาถูกฉีกและลำไส้ของเขาถูกทำลาย กะโหลกของเขาถูกบดเละและขาครึ่งท่อนร่วงลงพื้น ภาพทุกอย่างนี้ทำให้ลิลลี่หายใจติดขัดและรู้สึกมึนงง นี่เป็นครั้งแรกที่ลิลลี่ได้เห็นการต่อสู้ที่ดุเดือดโหดร้าย และเป็นครั้งแรกที่ลิลลี่เห็นคนถูกสิ่งมีชีวิตอย่างมังกร ลมกดกินทั้งเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งขาที่ถูกกินนั้นฝังลึกอยู่ในใจของลิลลี่เอง ฮิวแมน โรเจอร์ และลอรี่ผลัดกันชำเลืองดูขณะที่พวกเขาดูแลลิลลี่ ฉากนองเลือดนี้จะทำร้ายเด็กจิตใจเด็ก8 ขวบได้ขนาดไหน จะทิ้งบาดแผลทางใจต่อเนื่องกันไปหรือไม่ ทันทีที่รุ่นผู้เยาว์บอบช้ำจากการต่อสู้ อนาคตของเขาย่อมได้รับผลกระทบอย่างมาก ฆ่าคน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ลิลลี่บังคับตนเองให้คิดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อข้าเติบโตและเข้าร่วมกับกองทัพ ข้าก็จะฆ่าคนด้วยเช่นกัน ข้าต้องอดกลั้น อดกลั้นเอาไว้ ความจริงลิลลี่เป็นเด็กอัจฉริยะ เขาได้อ่านหนังมามากมาย และรู้หนทางที่เขาจะต้องจัดการในอนาคต ในทวีปยูราน เมื่อบุรุษคนหนึ่งเติบโต มีโอกาสเป็นไปได้มากที่เขาจะต้องต่อสู้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แต่เนื่องจากลิลลี่ยังคงเป็นเด็กคนหนึ่ง เขายังมิได้ทำเช่นนั้น เขาต้องเตือนตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้จิตใจสงบ และเรื่องหวาดกลัวสยดสยองในหัวใจก็ค่อยๆเริ่มลดน้อยลง ความจริงกลับตรงกันข้าม ในช่วงเวลาสั้นๆ ลิลลี่รู้สึกราวกับว่าเลือดของเขากำลังเริ่มเดือดพล่าน สงครามที่แท้จริงนั้นรุนแรงอย่างเหลือเชื่อ ช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ ด้วยเหตุผลบางอย่าง การต่อสู้เชือกลวดทำให้ลิลลี่เดือดพล่านด้วยความตื่นเต้น รู้สึกได้ว่าหัวใจของเขาเต็มไปด้วยแรงปรารถนา ปรารถนาจะต่อสู้และฆ่า เป็นเพราะเลือดมังกรในสายเลือดของเราอย่างนั้นหรือ ลินลี่ไม่รู้ แต่จู่ๆลินลี่พบว่าเขามีความกระตือรือร้นมากที่จะมีส่วนร่วมในการต่อสู้อาบเลือดเช่นนี้ ลินลี่ก้าวออกมาด้านข้างทันที อ้อมวงแขนที่คอยปกป้องของฮิวแมน และดูการต่อสู้ที่ห่างออกไปเป็นร้อยเมตรต่อไป ลินลี่อย่ามอง พอฮิวแมนเห็นว่าลินลี่กำลังตั้งใจดูต่อไป เขาถึงกับตะลึง ลุงฮิวแมน ข้าไม่กลัว ลินลี่หันศีรษะกลับมามองฮิวแมน ทันใดนั้นฮิวแมนสังเกตเห็นสายตาแววตาสีแดงที่ตื่นเต้นในดวงตาของลินลี่ น่าประหลาดใจ เขาไม่พยายามปกป้องลินลี่ไม่ให้ดูต่อไป ขณะที่ลินลี่มองดูการต่อสู้ห่างออกไป เขาเห็นว่ากำลังจะถึงจุดนองเลือดที่สูงสุดแล้ว กลั่น เสียงคำรามลั่น มังกรลมกดหันศีรษะและก้มลงกัดนักรบคนหนึ่ง ขณะที่กรงเล็บขนาดใหญ่ของมันกวาดใส่นักรบอีกคนหนึ่ง ไวดุจสายฟ้า หางที่เหมือนแส้ก็เช่นกัน มันหวดใส่นักรบคนที่สาม พวกนักรบถูกกดดันจนถึงขั้นยอมละทิ้งจุดการรุกและใช้วิธีถอยแทน จอมเวทลึกลับบนหลังของมังกรลมกดยังคงไม่ขยับ เขาปล่อยให้มังกรลมกดจัดการภัยคุกคาม ขณะที่ปากของเขาบริกรรมต่อเนื่อง ระบำอสรพิษเพลิง เสียงเยือกเย็นของจอมเวทลึกลับดังขึ้นทันที และในชั่วพริบตาอสรพิษ7ตัว แต่ละตัวยาว10 เมตร ปรากฏตัวขึ้น พวกมันผุดขึ้นห่างออกจากจอมเวทในทุกทิศทาง อสรพิษเพลิงแต่ละตัวปรากฏเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตจริงๆ มีทั้งเกล็ดและลำตัวใหญ่โตทำให้ผู้คนที่เห็นเกิดความหวาดกลัว ทุกคนมองดูอย่างตะลึง เวทอัคคีระดับ8 อสรพิษเพลิง ตอนนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ จอมเวทลึกลับกำลังร่ายคาถามนต์ขลัง เขาเตรียมใช้เวทอัคคีระดับ8ที่น่ากลัว ระบำอสรพิษเพลิง เวทชนิดนี้จะปล่อยอสรพิษเพลิงขนาดใหญ่7ตัว แต่ละตัวมีพลังโจมตีที่น่าทึ่ง และทักษะป้องกันตัวที่น่ากลัวของมังกรลมกดเป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างดี ต่อให้รอดชีวิตมาได้ก็คงบาดเจ็บหนัก ถ้าจัดการกับจอมเวทระดับทีมเล็กๆ อาจจะต้านทานได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่ถ้าต้องต่อสู้กับจอมเวทระดับ8และมังกรลมกดอีกตัวหนึ่งล่ะ พวกเขาย่อมไม่มีพลังพอที่จะต่อต้านได้ ถึงตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าจอมเวทผู้ลึกลับผู้นี้เป็นยอดนักสู้ระดับ8 มันคืออสรพิษเพลิง เร็วเข้า หนีเร็ว สีหน้าของนักรบผมแดงเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด และเขาส่งเสียงตะโกนลั่น สมาชิกที่เหลือ6คนของกลุ่มเล็กๆ เต็มด้วยความหวาดผวา สายเกินไป เตรียมรับความตายได้ จอมเวทลึกลับผู้เสียงเย็นชาอำมหิตที่เสียดแทงใจเหมือนกับมีดที่เย็นที่ทิ่มแทงหัวใจของสมาชิกในทีมเล็กๆนี้ และก็จบไปแล้วนะครับผมในตอนที่ 10 ตอนต้นคลิปผมพูดผิดนะครับ ชื่อตอนชื่อว่าระบำอสรพิษเพลิง1นะครับ ผมลืมพูดคำว่า1ไปนะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วย ก็ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอีกรอบครับ ขอบคุณครับ